เสียใจบอกว่า บริการรับฝากหัวใจ
ครับ
วันนี้เรามีของใช้นะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้มีอาหารมาด้วย
พักทานข้าวก่อนแล้วกันนะครับ
เจ๊ช่วยแม่เขียนลูกทานให้อร่อยนะคะ ตรงนี้อีกที่หนึ่ง
ตรงนี้ไม่หาบเลยลุง
เที่ยวนี้ไม่หาบเหรอลุง
ไม่หาบเหรอ
ยายหิวแล้วยายหิวแล้วทานให้อร่อยนะคะ
คุณยายด้วยเลยนะครับ นี่เป็นกระเพาะปลา
อร่อยไหมจ๊ะยาย อร่อยไหมคะ
ได้ข้าวเหนียวหมูฝอย
โอ้ยายอยากได้ข้าวเหนียวได้ได้เดี๋ยวหนูไปหาให้ อ๋อ อร่อยใช่ไหมคะ เจ้าตัวไปแล้ว ทิ้งตัวแล้ว เจ้าตัวทิ้งตัวแล้ว จ้ายาย ข้าวเหนียวหมูฝอยจ้า น้องไม่เอาเหรอจ้าน้อง ไม่เอาเหรอ กินบ่อยแล้วเนาะ อร่อยไหม
อร่อย
เราเอามาแจกเขาไม่ใช่เหรอ
เออมาแจกก็มันเหลือแล้วก็ลอกสองถ้วย
อ๋อ เราเลยล่อไปสองถ้วยเลยจบๆไป
เดี๋ยววันนี้ผมจะมี ของขวัญสุดพิเศษให้นะครับ
นะคะอีฟก็มีขนมมาแจกคุณยายด้วยทำเองตั้งใจทำเองตั้งแต่เมื่อคืนเสร็จประมาณตีหนึ่งนะคะ เพื่อที่อยากให้คุณยายได้กินขนมอบสดๆใหม่ๆเลยนะคะ
อ่าคุณอีฟแจกครับคุณอีฟเดินแจกเลยครับคุณอีฟเดินแจก
มามาเดี๋ยวอีฟแจก จ้ะอุ้ยยาย
ยายวาดเอง
ยายวาดเองเหรอคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจากคุณยาย
โอ
ยายเป็นค้นวาด
ยายวาดสวยมากเลยอ่ะขอบคุณค่ะลูกอุ้ยของเจ๊สวย
คุณอีฟคนแรก
ค่ะ
เค้กกล้วยหอม
ทานให้อร่อยนะคะอ๋อได้แล้วให้คุณยายหน่อย
แต่กว่าจะเสร็จเมื่อคืนนี้เที่ยงคืนนี้ไม่เกินจากสิ่งที่ผมพูดแน่นอน ถ้าคุณยายเคยกินเค้กกล้วยหอมที่นาทีครับ
จ้ายาย
ไวมากเลยที่สุดเลย
จ้าทานให้อร่อยนะคะ
เลยออกมาคุณยายนะครับได้
ทานให้อร่อยนะคะ
ได้ลอง
ค่ะทานให้อร่อยนะคะ
อ่าอันนั้นขาย
อร่อย อ๋อใช้ในใครอร่อยยกมือให้ชื่นใจหน่อยได้ไหมคะ วันนี้อิ่มแล้วก็อิ่มอีกจ้าอันนี้เก็บไม่ได้แล้วนะยายนะ
ใช่
โอ้คำใหญ่เลย ดีใจมากๆเลยนะคะที่เห็นคุณยายยิ้มแล้วก็กินอิ่มแบบนี้นะคะเรามีโอกาสเนาะใช่เดี๋ยวเราจะกลับมาเที่ยวหายายอีกครั้งหนึ่งวันนี้อร่อยไหมคะอาหาร อร่อยอิ่มไหมคะ นะคะก็ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะมีความสุขมีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไปอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเราไว้พวกเรามาเยี่ยมมาเที่ยวหาแบบนี้บ่อยๆนะคะแข็งแรงแข็งแรงนะคะคุณยาย
คุณลุงสักนิดหนึ่งคุณลุงสักนิดหนึ่งโทษที่เตะปี๊บใกล้
อยู่เย็นเป็นสุขทุกทุกคนนะขอให้อยู่สบายสบายไม่ต้องไปคิดอะไร
โอ้ยสวยจังเลยขอบคุณค่ะอุ้ย อุ้ยดอกไม้สวยจังเลย
อ๋อขอให้คุณมีความสุขเหมือนกับยายนะคะ
โอ้ค่ะ
นะแล้วก็มาเยี่ยมคุณยายอีกนะคะ
ได้เลยค่ะคุณยาย